ได้เวลาเปิดทีวีดู เพื่อความรู้เชิญเธอมาดูกับฉัน รายการดีที่เปี่ยมด้วยรักทุกวัน เราสร้างกันด้วยใจ
ท่านผู้ชมคะ ท่านได้ติดตามชมรายการต่างๆ ของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาจากทางสถานี ETV ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 24 นาฬิกาของทุกวัน นอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถรับชม Live TV และเลือกรับชมรายการย้อนหลังได้จากทีวี On Demand ทาง www.etvthai.tv สำหรับวันนี้สถานี ETV ขอยุติการออกอากาศ และพบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ทางที่แสนไกล เราท่องไปด้วยทีวี ETV บ้านหลังใหญ่ที่สุขสันต์ มีครบครันดังฝันไว้ เพื่อครอบครัวเพื่อเราคนไทย บ้านหลังใหญ่เพื่อการเรียน บ้านหลังใหญ่เพื่อการเรียน บ้านหลังใหญ่เพื่อการเรียน
หวังไว้หารือไทย ลูกจะถวายใจ